สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่กัน เราเริ่มต้นเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ไปยังสนามบินกระบี่ พอไปถึงสนามบินกระบี่ รถของโรงแรม PhulayBay ริชคาร์ตันก็มารอรับเรา พอเราขึ้นรถเราก็พบกับความสะดวกสบาย มีผ้าเย็น ไว้เตรียมพร้อมให้เรารู้สึกสดชื่น เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาที เราก็ไปถึงโรงแรม PhulayBay ริชคาร์ตัน พอไปถึงโรงแรม butler ก็มาเตรียมรอรับเรา ขึ้นรถ buggy เพื่อไปเช็คอินที่วิลล่า
Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh,
ในระหว่างทางก่อนจะไปถึงวิลล่า butler ก็อธิบายบรรยากาศรอบๆโรงแรม บรรยากาศรอบๆโรงแรมมีความสวยงามมาก ต้นไม้เขาดูแลเป็นอย่างดี ขนาดเปิดมาเป็นสิบปีแล้วนะนี่
Please stay in my arms, boy.
พอใกล้จะถึงห้องพัก butler เขาก็เซอร์ไพรส์เราบอกว่า ห้องที่เรา request ไว้อะได้นะครับ Royal Villa Number สามสิบ ห้องนี้มันจะมีความเวอร์วังอลังการมาก ห้องใหญ่มากแล้วก็วิวสวยมาก เป็นห้องที่สวยที่สุดแล้วในโรงแรมนี้ เราไปพบกับความเวอร์วังอลังการของห้องนี้กัน
มาดูห้องกันเราจะ room tour กันนะคะ เราจะเริ่มจากโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงานที่นี่ใหญ่มาก ลองดูขนาดได้ ใหญ่สุดๆไปเลย แล้วก็ที่ใหญ่อันที่สองคือเตียง เตียงที่นอนน่าจะประมาณสิบคนได้ โอเค ไปดูส่วนต่อไป เราก็จะมาดู อ่างอาบน้ำก็ใหญ่เหมือนกันทุกที่ที่นี่ใหญ่หมดเลย อ่างอาบน้ำตรงนี้สวยมาก สามารถอาบน้ำแล้วมองเห็นวิวได้ เดี๋ยวจะให้เขามาทำอ่างให้ตีฟอง สวยงามมาก มีตะกงตะเกียง เอ่ยอะไรเอ่ย โอเค เราจะมาดูต่อไปส่วนของแทนแทนนี่เป็นห้องอาบน้ำและห้องแต่งตัวที่นี่เขาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ เป็นห้องแต่งตัวของ ผู้ชายและผู้หญิงสองฝั่ง เรามาดูห้องแต่งตัวกัน นี่เป็นห้องแต่งตัวแรก นี่ นี่มีเสื้อคลุมผ้าไหมกับเสื้อคลุมธรรมดาแล้วแต่จะชอบนะคะ โอเค เราจองฝั่งนี้ ของคุณอุสาจองฝั่งนู้น อันนี้เป็นห้องแต่งตัวห้องที่สอง นี่ เหมือนกันเลย แต่ว่าแบ่งฝั่งกันจะได้ไม่ต้องแย่งกัน นี่คุณอุสาจองฝั่งนี้ โอเค ส่วนต่อไปเป็นส่วนของที่อาบน้ำ นี่ rain shower ใหญ่โตมโหระทึกมาก สองอันใหญ่มาก เราห้องอาบน้ำที่นี่คือ กระจกจ้า ไม่มีอะไรปิดเลยจ้า นี่ข้างนอกห้องอาบน้ำก็เอาไว้เล่นโยคะตอนเช้าก็ได้ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์คือเป็นที่แสงพระอาทิตย์ตก เขาบอกว่าตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เหมือนกัน
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good.
วันนี้เราจะมาเพ้นผ้าบาติกกัน เพ้นผ้าบาติกเป็นยังไงตามมาเลย ก่อนเพ้นจะเป็นอย่างนี้ เป็นเปล่าๆอย่างนี้ ถ้าเพ้นเสร็จเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน สา ทำอะไรอยู่คะ
นี่
ทำอะไร
เห็นผ้าบาติก
ไหนดูซิ สวยไหม
นี่ไง
โอ้โห เป็นไง จินตนาการเกินความรู้
อันนี้
ซูมดูผลงานนิดนึง
เราก็จะต้องผสมสีอะไรอีกเนาะ
อ่ะโชว์โชว์
อืม
โชว์
โอ้ยสวยนะเนี่ย
แน่นอน เร็วด้วยไม่ชักช้า เสร็จยังเนี่ย
ถามทุกสองนาที
โชว์
เดี๋ยวนะสีมันจะวิ่งอ่ะ
ใช่แนะแนะนำว่าอย่าเอียงค่ะเอียงเล็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะได้อยู่
โอเคไหนดูดิ
เป็น
<laughs>